ครับวันนี้พาชมภายในของ Hilux REVO นะครับ ตัว 2.8G นะครับ ตัวท็อป ก็ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ มีปุ่มให้เลือกว่า power หรือ eco mode นะครับ ช่องวางแก้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปุ่ม i stop นะครับ หรือดับเครื่องยนต์เวลารถติดอะไรเงี้ยครับ สามารถดับเครื่องยนต์ได้อัตโนมัตินะครับ ปุ่มป้องกันการลื่นไถลหรือ VSC นะครับ ระบบ Downhill Assist นะครับ Control ก็คือช่วยหน่วงเวลาลงเนินนะครับ แล้วก็ Diff Lock นะครับ ปุ่มปรับระบบขับเคลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ จาก 4 2 เป็น 4 4 เป็น 2 นะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ไม่แยกส่วนนะครับ นี่เป็นจอตรงกลางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ซ้ายขวา ส่วนปุ่ม Cruise Control ยังอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม ปุ่ม Push Start นะครับ ด้านขวาก็จะมีปุ่มปรับกระจกทั่วไปนะครับ ประมาณนี้ จอตรงกลางจะมี MID มาให้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ต่อระบบให้ก็เลยไม่สามารถดูได้ ไม่มี Paddle Shift นะครับ ลำโพงมี tweeter มาให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีกระจกนะครับ ไม่มีไฟไม่มีอะไรทั้งนั้น นี่เป็นช่องเก็บแว่นตานะครับ ไฟสองดวง ฝั่งนี้มีกระจกแต่ไม่มีไฟนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้มีช่องจ่ายไฟ AC ไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์มาให้ตรงนี้
Then we have the
ด้านหลังเป็นช่องแอร์นะครับ
And then when you would like to, I want to show you how to
ประมาณนี้ แล้วก็เบรกมือตรงนี้นะ ครับ
arrange for the back seat.